เีสใช่แล้วเพื่อจะได้อัดแกให้เปลิว All the demons quiet, yeah, we were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough One keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah, we were built to thrive, yeah. เฮ e> ้ยเล่นมุกอะไรของแกฟะเนี่ยก็แค่ดูอ้วนใหญ่ขึ้นมาเยอะหน่อยกับรูปร่างที่สูงขึ้นมาหน่อยก็เท um> ่านั้นนึกว่าจะมีแผนลับอะไรซ่อนเอาไว้สิอีกนะตั้งใจเอาจริงหน่อยสิเฟยนี่แหละแผนลับและเอาจริงด้วยเพราะเป็นยามันก็เลยเด้ง แคจะยืนให้มัน่นก็ยังยืนไม่ได้แล้วอย่างงี้จะจะอัดฉันให้ปลิวตามที่พูดได้ยังไงกันล่ะตลอดเวลาสองปีฉันต้องต่อสู้กับพวกสัตว์ร้ายที่ตัวใหญ่ยักษ์เหมือนกับอสุรกายมาโดยตลอดยายยเฮ้เพื่อที่จะล้มเจ้าพวกนั้นให้ได้ ฉันจึงต้องใช้ร่างกายที่ใหญ่และแรงดีดนี่แหละหแรงดีดมันจะไปช่วยอะไรได้หุบปากซะแกนะจะไม่มีทางทำอะไรได้อีกแล้ว ah oh.